เอาบีเอาแต่ได้ สิบโลเหรอ เอาถึงโลท่านก็
ออกไม่เป็น
ใช่ค่ะ ขายดีไหมคะ
ขายดีมากเลย ปีนี้คนเยอะ
ขายดีค่ะ ค่ะกิโลเท่าไหร่คะ
จ้ะ ห้าร้อยแปดสิบจ้ะ
ขายกี่ชั่วโมงหมดนะคะ
ก็ขายตั้งแต่ตีห้าหัวรุ่งก็ประมาณ ห้าชั่วโมง
ลูกค้ามาจากหลายจังหวัดไหมคะ
มาส่วนมากจะเป็นสงขลานครที่ลูกค้าประจำมากจ้ะ
ค่ะปีนี้ขายดีกว่าสองสามปีที่ผ่านมาไหมคะ
ชุมพร จ้ะ
ค่ะ ราคาหมูเขาเป็นไงบ้างคะ
ก็ไม่ลงเลย
ก็ต้องขายแต่ลูกค้าตอบรับดี
ราคาเท่าเดิมนี่ตกจีนไม่ทราบจะขึ้นอีกไหม
อืมค่ะ
จ้ะ โอเค
หมูย่างในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็คึกคักอะค่ะ คนเยอะมาก
ขายกิโลเท่าไหร่คะ
ก็ยังราคาเดิมอะค่ะ ห้าร้อยแปดสิบ ขึ้นกิโลสองร้อยเก้าสิบค่ะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ก็ที่ร้านเปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนกว่าหมูย่างหมดก็ปกติเอ่อช่วงปีใหม่ก็จะหมดประมาณเก้าโมงสิบโมง
ปีใหม่นี้ขายวันละกี่ตัวคะ
เอ่อเมื่อวานเจ็ดค่ะ
วันนี้ค่ะ
วันนี้สี่ค่ะ ก็เหลือแค่นี้ละค่ะ
ก็คือคึกคักกว่า
ใช่ใช่
ช่วงเทศ